เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผมวัตนาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่องความลับที่ผมไม่อยากให้เขารู้โดยคุณนักเขียน Blue_Lamp ตอนที่ 6 นะครับถ้าใครสนใจหนังสือหรือว่าอีบุ๊กก็ลองติดต่อสอบถามคุณนักเขียนไปได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอน ความเปลี่ยนแปลง การแข่งขันฟุตบอลภายในมหาวิทยาลัยใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วสถานที่แข่งเป็นสนามใหญ่ซึ่งฟาร์มชอบไปอยู่บ่อยครั้ง เพียงแต่ครั้งนี้ไม่ได้มีแค่เขาเท่านั้น ยังมีนักศึกษาอีกหลายคนที่เดินทางมาเพื่อร่วมเชียร์คณะของตัวเองเช่นกัน วันนี้แดดไม่ร้อนมากนักและมีลมพัดเย็นสบายเหมาะแก่การแข่งขันเป็นอย่างยิ่ง คนตัวเล็กกวาดสายตามองหาที่นั่งดีๆพอเลือกได้ก็รีบก้าวเท้าขึ้นไปหย่อนก้นลงทันทีเนื่องจากตรงนี้สามารถมองเห็นได้ทั้งสนาม เรามาถึงแล้วนะ ข้อความถูกส่งให้ทั้งยีนและทิว เขาไม่คิดจะรอการตอบกลับเพราะรู้ว่าทั้งสองคงกำลังเตรียมตัวอยู่ ทว่าแรงสั่นคลื่นของโทรศัพท์เครื่องเดิมกลับรั้งให้เขาต้องก้มมองอีกครั้ง ความสงสัยพลันก่อตัวขึ้นเมื่อได้อ่านข้อความที่ปรากฏขึ้น เงยหน้า ร่างกายมักจะเชื่อฟังคำสั่งของคนที่มีอิทธิพลกับหัวใจเสมอ แค่ถ้อยคำง่ายๆเขาก็รีบเงยหน้าขึ้นมองอย่างไม่รอช้า แล้วพอเห็นว่าใครกันคือคนที่กำลังสบตาอยู่เบื้องหน้าก็วาดยิ้มออกกว้างให้หัวใจดวงน้อยเต้นรัวในแบบที่เคยเป็นมาตลอด ทิวอยู่ตรงนั้น ในขณะที่คนอื่นต่างเตรียมตัวเพื่อลงสนามทว่าทิวกลับไม่ยอมละสายตาไปจากเขา ยังคงยืนหันหน้ามาหากันราวกับต้องการซึมซับอะไรบางอย่าง ซึ่งเขาไม่กล้าจำกัดความว่าเป็นกำลังใจ คนรอบตัวของทิวมีมากมาย ตอนเดินเข้ามาในสนามใหญ่เขายังเห็นม่านฟ้าและทาราอยู่เลย ฉะนั้นแค่กำลังใจจากคนนอกอย่างเขาเนี่ย มันไม่จำเป็นขนาดนั้นหรอก ดวงตากลมมองสำรวจร่างสูงในเสื้อกีฬาเบอร์15ที่อยู่ในระยะที่เขาคุ้นเคย ระยะที่เขาไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้มากกว่านี้ และไม่ว่าจะมองกี่ครั้งเขาก็มักจะคอยบอกกับตัวเองเสมอว่านี่คือระยะที่ดีที่สุดแล้ว เพราะมันไม่ได้ไกลเกินไปจนมองไม่เห็นว่าทิวกำลังแสดงสีหน้าแบบไหน ถึงอย่างนั้น อย่าเพิ่งรีบกลับ วันนี้จะไปส่ง มันก็ไม่น่าจะใกล้จนสามารถเห็นความหมายบางอย่างในแววตาคู่นั้นได้นี่นะ เกิดอะไรขึ้น เมื่อทิวหันหลังให้ฟาร์มจึงค่อยๆหุบยิ้มลงแปลเปลี่ยนสีหน้าเป็นครุ่นคิด ขมวดคิ้วพันกันยุ่งยามระลึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมา เขามั่นใจว่าตัวเองปิดความรู้สึกได้มิดชิด ไม่เคยก้าวล้ำเส้นที่ตัวเองขีดเอาไว้เนื่องจากมันไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาจะต้องเดินไปหาทิวในระยะอันตรายแบบนั้น แต่จะบอกว่าเป็นทิวเองต่างหากที่ลดระยะห่างของเรา นั่นก็คงไม่ใช่อีก ทิวจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร เสียงโห่เชียร์ของผู้คนรั้งให้ฟาร์มหลุดจากภวังค์แล้วพับเก็บความสงสัยเหล่านั้น เขาคิดว่าตัวเองคงฟุ้งซ่านมากเกินไป มือเล็กยกขึ้นตบแก้มตัวเองเบาๆเพื่อโฟกัสกับการแข่งขันที่กำลังจะเริ่มขึ้น นักกีฬาของคณะมนุษยศาสตร์และบริหารเดินลงสนามอย่างเป็นระเบียบและเมื่อทุกคนต่างแยกย้ายไปประจำตำแหน่งของตัวเองดวงตาคู่กลมก็จดจ้องไปที่กองหลังของคณะบริหารทันที ปี๊ด สิ้นเสียงนกหวีดการแข่งขันก็เริ่มต้นขึ้น เขานั่งบีบมือตัวเองอยู่หลายครั้ง ในใจเริ่มขัดแย้งกันอย่างไม่มีสาเหตุ จากที่เคยขอให้ทิวชนะการแข่งขันเนื่องจากเขาจะได้เห็นรอยยิ้มของทิว ตอนนี้เขากลับภาวนาขอให้ทิวปลอดภัย ไม่บาดเจ็บจากการแข่งขันเท่านั้น
เชี่ย มันทำอะไรวะ มันจงใจชัดๆนะทำไมกรรมการไม่เป่าวะ
ผู้ชายสองคนที่นั่งอยู่ข้างๆฟาร์มพูดขึ้นเสียงดังเมื่อหนึ่งในทีมคณะบริหารล้มกลิ้งไปกับพื้น ครั้นอีกฝ่ายลุกขึ้นมาก็นิ่วหน้าเหมือนเจ็บระบม พี่คนนั้นยกเท้าข้างขวาขึ้นเดินกระเพกกระเพลกไปยังที่นั่งโดยมีทิวคอยช่วยพยุง เขามองไปยังจุดเกิดเหตุและคนในบริเวณใกล้เคียง รวมถึงยีนที่จู่ๆก็ตวัดสายตามองนิวส์อย่างเอาเรื่อง ถ้าดูไม่ผิดเมื่อกี้คนที่อยู่ใกล้นักกีฬาคนนั้นมากที่สุดก็คือนิว ถึงเจ้าตัวจะทำเหมือนตัวเองไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ อีกทั้งหลักฐานก็ไม่มี แต่เขากลับมั่นใจว่าเมื่อกี้ไม่ใช่อุบัติเหตุ การแข่งขันยังคงดำเนินต่อไป จังหวะหนึ่งพี่ปังซึ่งเป็นกองหน้าของทีมหันกลับไปหาทิว ยกนิ้วชี้กับนิ้วโป้งข้างซ้ายขึ้นเป็นสัญญาณลับ และทันทีที่ปังได้ครองลูกบอล ทิวก็วิ่งขึ้นหน้ามาทันที ฝีเท้าของคนตัวสูงที่เขาเคยบอกว่าว่องไว วันนี้มันกลับไวซะจนเขาเผลอกลั้นหายใจ เสียงเชียร์ดังสนั่นยิ่งกว่าเก่า การบุกครั้งนี้เสมือนเป็นการเรียกขวัญกำลังใจคนในทีมให้กลับคืนมา ฟาร์มเผลอลุกขึ้นยืนตามผู้ชายที่นั่งอยู่ข้างๆ หัวใจเต้นรัวเร็วราวกับเป็นคนแข่งซะเอง ทว่าวินาทีที่ทิวได้ครองลูกและกำลังหลอกล่อให้ทุกคนเข้ามารุม ดวงตากลมก็เบิกกว้างเมื่อเห็นว่านิวพุ่งเข้าไปหา มุมมองที่กรรมการเห็นนั้นคือการแย่งบอลปกติ ทว่ามุมมองของผู้ชมอย่างพวกเขา คือนิวกำลังตวัดเท้าไปโดนน่องขาของทิวอย่างแรง ซึ่งดูจากการที่ร่างสูงนิ่วหน้านั่น มันสามารถเรียกได้เต็มปากว่ากำลังถูกเตะซะด้วยซ้ำ
ทิว
ฟาร์มหลุดเรียกอีกฝ่ายอย่างเสียงดัง เขาเริ่มทำอะไรไม่ถูกนอกจากมองทีมคณะบริหารที่ได้คะแนนในครั้งนี้ไป เนื่องจากทิวสามารถส่งต่อบอลให้รุ่นพี่ของตัวเองได้สำเร็จ และทำเหมือนเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น งัดเอาสปิริตการเป็นนักกีฬาออกมาให้ใช้ทั้งหมด เจ้าของเบอร์ 15 พลูลมหายใจครั้งหนึ่งเพื่อรวบรวมสมาธิ เหงื่อซึมตามไรผม มันผสมปนเปทั้งความเหนื่อยและความเจ็บที่ยังวนเวียนอยู่บริเวณน่องขา แต่มันก็ไม่ได้เจ็บมากถึงขั้นเล่นต่อไม่ไหว คนเล่นผิดกติกามีเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นกีฬาชนิดไหน เขาเคยเจอมาหมดทุกรูปแบบแล้ว แม้นิสัยใจร้อนจะยังแก้ไม่หาย หากแต่การเอาชนะคนแบบนั้นต้องไม่ใช่การประเคนกำปั้น ตัดสินก็ด้วยกำลังยิ่งคนโง่เขลา ตอนนี้ทั้งเขาและอีกฝ่ายต่างเป็นนักกีฬา ถ้าอยากจะทำให้รู้สำนึกว่าไม่ควรใช้วิธีนี้ก็ต้องตัดสินใจกันด้วยการแข่งขันเท่านั้น ทิว ฟาร์มจ้องมองแผ่นหลังกว้างของใครอีกคนที่ตอนนี้ดูแข็งแกร่งกว่าทุกที ทว่าในใจกลับไม่สามารถชื่นชมได้เต็มร้อย เนื่องจากพอเข้าสู่การแข่งช่วงสุดท้าย มีอยู่หลายครั้งที่เขาเห็นว่าทิวนิ่วหน้าเหมือนกำลังต่อสู้กับอาการเจ็บปวด ภาวนาให้ฝนตกลงมา การแข่งขันมันจะได้หยุดแต่เพียงเท่านี้ หรือไม่ก็ขอให้ใครสักคนในทีมคณะบริหารสังเกตเห็นอาการของทิวแล้วเปลี่ยนตัวนักกีฬา เพื่อให้ทิวออกมา แต่มันก็ไม่สมหวังสักอย่าง ทุกวินาทีที่ต่อจากนั้นมันจึงเหมือนการทรมานหัวใจ มันค่อยๆกัดกินความยินดีที่เตรียมจะมอบให้ทิวแล้วเหลือไว้เพียงกระบอกตาที่เริ่มจะร้อนผาบเผา ไม่อยากให้ทิวต้องมาเจออะไรแบบนี้เลย ความเป็นห่วงตีตื้นขึ้นมาละรอกใหญ่ กระทั่งการแข่งขันจบลงในคะแนน3-2ที่คณะบริหารเป็นฝ่ายชนะ เขาก็ไม่สามารถหยุดฝีเท้าให้รีบวิ่งลงจากที่นั่ง ฝ่าผู้คนมากมายและมุ่งตรงไปยังเต็นท์นักกีฬา ซึ่งตอนนี้คณะบริหารกำลังยืนประจันหน้ากับคณะมนุษยศาสตร์อยู่ โดยคนที่อยู่หน้าสุดของแต่ละฝั่งคือทิวและนิว ฟาร์ม ยีนเห็นอีกฝ่ายเข้ามาก็เรียกเอาไว้ สีหน้าเคร่งเครียดไม่ต่างจากกัปตันของทีมคณะมนุษยศาสตร์ เขาเห็นว่าฟาร์มคงเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างถึงได้รีบมุ่งหน้ามาหาทันทีที่การแข่งขันจบลง
หลังจากเหตุการณ์แรกรุ่นพี่ก็เตือนแล้วแต่มันไม่ฟังเลย ดึงดันจะเล่นให้ได้อย่างเดียว จนกระทั่งทิวโดน คราวนี้พี่เจที่เป็นกัปตันเลยเปลี่ยนตัวมันออกมา แล้วยีไม่เป็นไรใช่ไหม อือ แต่คนของฟาร์มเนี่ยสิ
ยีนกระซิบบอกพร้อมพยักพเยิดหน้าให้ฟาร์มหันไปหาใครอีกคน ทิวจ้องหน้านิวนิ่งๆก่อนจะเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยเป็นเชิงคำถาม โดยไม่ได้สังเกตเห็นฟาร์ม มึงโกง กูเหรอ ลายนิ้วหนาชี้เข้าหาตัวเองก่อนจะแค่นหัวเราะออกมาเบาๆเมื่อเห็นอีกฝ่ายแสดงออกชัดเจนว่ากำลังพานใส่กัน
ทุย
เสียงหลงแยงมีหลักฐานเหมือนอย่างที่กูมีเหรอ ถึงออกมาพูดแบบนี้เนี่ย ทิวถามกลับทันทีเนื่องจากก่อนหน้านี้ทาราและม่านฟ้าโทรมาหาและบอกว่าได้อัดวิดีโอเอาไว้ ภาพมันชี้ชัดว่านิวจงใจจะเล่นสกปรกกันในมุมที่ลับตากรรมการ ซึ่งนอกจากเขาต้องห้ามปรามไม่ให้ทารามากระชากคอคนทำอย่างนิวส์ไปทุบแล้ว เขายังต้องฟังม่านฟ้างองแงอีก เพราะรายนั้นต้องการเอาวิดีโอนี้ไปใช้สำหรับการจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดของเขา แต่ดันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาซะก่อน เลยทำให้มันไม่สามารถใช้งานได้อีก ถ้าไม่มีแล้วก็อย่ามากล่าวหาคนอื่นดีกว่า มันดูทุเรศและเหมือนไอ้ขี้แพ้ มึงหมายความว่าไงฮะ แข่งก็แข่งกันเป็นทีมนะ เคยคิดบ้างไหมว่าถ้าเล่นแบบนี้ มันจะทำให้คนอื่นๆในทีมรู้สึกยังไง ทิวถามต่อเสียงเรียบ นิวเหลือบสายตาไปหาคนในทีม ซึ่งกำลังจ้องมองกันราวกับไม่เห็นด้วยที่เล่นผิดกติกาแบบนี้ นิวกำหมัดแน่น ความขุ่นเคืองเพิ่มสูงจนแทบมิดหลอดเนื่องจากโดนทิวกล่าวว่าต่อหน้าคนจำนวนมาก คิดว่าพวกเขาจะภูมิใจไหม ถ้าได้ชัยชนะแบบนั้นมา มึงชนะแล้วมึงจะพูดอะไรก็ได้นี่ ถึงต่อให้แพ้กูก็จะพูด เพราะการที่มึงไม่รู้จักเคารพคนในทีมและใช้วิธีสกปรกแบบนี้ นอกจากมันจะดูไม่มีน้ำใจนักกีฬาแล้ว มันยังทำให้คนอื่นเดือดร้อนกันไปหมด ทิวว่าออกมาเสียงต่ำกว่าเดิม รุ่นพี่ที่เจ็บตัวในครึ่งแรกก็ถึงขั้นต้องพักการเล่นกีฬาไปช่วงหนึ่ง สาเหตุมันล้วนมาจากความกระหายชัยชนะของมันนั่นแหละ วันหลังจะทำอะไรก็หัดคิด หัดใช้สมองให้มันเยอะๆหน่อย มึงไม่ต้องมาสอนกู เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ร่างสูงยกยิ้มเล็กน้อย พร้อมกับดุลลิ้นที่กระพุ้งแก้มอย่างยียวน กูไม่ได้ใจดีถึงขนาดสละเวลาไปสอนคนอย่างมึงหรอกนะ คนอย่างกูมันทำไมฮะ พอได้แล้ว ร่างสูงพลูลมหายใจออกมา ไม่ได้โต้ตอบคารมของอีกฝ่ายต่อเนื่องจากกัปตันห้ามเอาไว้ ผู้นำทีมคณะบริหารเอื้อมมือไปบีบไหล่ทีเบาๆเป็นเชิงปราม ทุกคนในที่นี้รู้ดีถึงความโกรธที่ชายหนุ่มมี แต่เขาไม่ต้องการให้เกิดเรื่องทะเลาะวิวาทขึ้น ทว่านิวส์ดูจะไม่จบแค่นี้ มึงพูดมาดิ คนอย่างกูมันทำไมฮะ นิวสาวเท้าเข้ามาหาเตรียมจะกระชากคอเสื้อทิว แต่ก็ทำไม่สำเร็จเพราะถูกคนในทีมตัวเองหิ้วปีกเอาไว้ นิวสาดใส่คำด่าทอมากมายที่ฟาร์มพยายามเข้าใจว่ามันคือแรงอารมณ์ของคนพ่ายแพ้ ทว่ามันดูเป็นคำพูดที่ไม่น่าฟังสักเท่าไหร่ ทีมคณะบริหารบางคนจึงเริ่มทนไม่ไหวสุดท้ายเลยกลายเป็นด่ากลับกันไปกันมาจนกระทั่งอาจารย์เข้ามาปราม สงครามน้ำลายที่เกือบจะกลายเป็นนองเลือดถึงได้หยุดลง ถึงกระนั้นกัปตันทีมคณะมนุษยศาสตร์ก็ไม่ลืมค้อมหัวขอโทษทีมคณะบริหารอีกครั้ง ซึ่งคนในทีมของทิวก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะ แต่ทางฝั่งเจนั้นคงจะผิดหวังไม่น้อยที่นิวส์ทำตัวแบบนี้ และจังหวะที่ทุกคนค่อยๆแยกย้ายกัน ยีนส์จึงพยักหน้าให้ฟาร์มเดินไปหาทิวทันที ทิว ฟาร์ม คนตัวสูงเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยเมื่อเจอคนที่ตั้งใจว่าจะเดินไปหาหลังจากเคลียร์เรื่องนี้จบ มาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
ตั้งแต่แรกเลย
ริมฝีปากบางเม้มเข้าหากันก่อนจะคลายออกมา เขาจะหลดสายตาไปที่ขาของทิว แม้จะมีถุงเท้ายาวสวมเอาไว้ แต่เขามั่นใจว่าข้างในนั้นต้องมีรอยฟกช้ำแน่ๆ
เจ็บมากไหม ฮะ
ปังที่ยืนบังอยู่ไม่ไกลหูผึ่งหันขวับมาทันที เนื่องจากเขาเป็นคนที่ใกล้ชิดกับรุ่นน้องตัวดีนี่ที่สุดแล้ว
มึงได้แผลเหรอวะ
นิดเดียวนะ ทิวหันไปตอบปังก่อนจะผ่อนเสียงลงมาระดับหนึ่งยามที่สบตากับฟาร์ม ไม่ต้องห่วงหรอก ไม่ได้เป็นหนักขนาดนั้น ทิว คราวนี้เป็นเสียงทุ้มต่ำของกัปตันทีมที่ทิวไม่มีสิทธิ์เถียงอะไรอีกต่อไป หากจะเปรียบกัปตันเป็นใครสักคนที่รู้จักคงไม่พ้นป้า หัวหน้าครอบครัวของเขา ร่างสูงถอนหายใจอย่างหมดทางเลือกทว่าไม่ได้คิดถือโทษโกรธฟาร์มที่แพร่งพรายเรื่องนี้ให้ทุกคนรู้ เขานั่งลงที่เก้าอี้ยาวๆข้างๆถอดถุงเท้าออกจนเผยให้เห็นรอยฟกช้ำสีม่วงเข้มตรงน่องขา วินาทีต่อมาเขาต้องรีบเลื่อนมือไปอุดหูไว้ข้างหนึ่งเนื่องจากพี่ปังกำลังจะแหกปากเสียงดัง
ไอ้ห่านี่ แล้วทำไมไม่บอกวะ ถ้าน้องเขาไม่ทักแล้วพวกกูจะรู้ไหมเนี่ย
หูจะดับแล้วพี่
ก็ดูมึงทำตัวดิ คิดว่าการแข่งมันจบภายใน5 นาทีเหรอ ทนมาได้ยังไงตั้งนานน่ะชาติหน้าอยากเกิดเป็นคนเหล็กหรือไง
ปังยังคงบ่นอยู่แม้ตอนนี้จะเดินไปหยิบถุงน้ำแข็งมา เตรียมย่อตัวลงนั่งเพื่อประคบให้รุ่นน้องหน้าถีบด้วยความเคยชิน เพราะเวลามันเจ็บเขาก็จะเป็นคนดูแลตลอดทว่ายังไม่ทันทำอะไรอีกฝ่ายกลับชักขาหนี
อะไรของมึงอีกเนี่ย
ไม่เป็นไรนะพี่ไม่ต้องทำ
เอ้า
เดี๋ยวให้ฟาร์มทำ พูดถึงใครอีกคนที่ยืนอยู่ไม่ไกล ฟาร์มจะรู้ไหมว่าใบหน้าสดใสที่เขาเห็นก่อนเริ่มแข่ง ตอนนี้กำลังฉายชัดว่าเป็นกังวลแค่ไหน ปังหรี่ตามองทั้งสองคนสลับกันเล็กน้อยก็จะพยักหน้าเป็นเชิง อ๋อ อย่างนี้นี่เองแล้วลุกขึ้นยืน ยื่นถุงน้ำแข็งให้ฟาร์ม อธิบายเรื่องการปฐมพยาบาลเพิ่มเติมนิดหน่อย พร้อมกับเอื้อมมือไปโยกหัวคนตัวเล็กเป็นการปิดท้าย พี่ปัง
จ้า ขอเช็คนิดเดียวมันเรียกกูเสียงเข้มเลยจ้า งั้นพี่ฝากดูมันด้วยนะ
ฟาร์มรีบพยักหน้ารับงึกงักแล้วตรงดิ่งไปหาทิวทันที ในขณะที่ปังกำลังเดินออกไปเพื่อไม่ให้เป็นการขัดขวางช่วงเวลาของทั้งสองคน สายตาก็เหลือบเห็นกัปตันที่ยังคงยืนนิ่งเหมือนมองสถานการณ์ไม่ออก ปังยกมือตบหน้าผากตัวเองหนึ่งฉาดก่อนจะลากกัปตันไปด้วยกัน
พี่นี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ทำไมเราต้องออกไปด้วยอ่ะ
ยังจะมาถามอีกนะ รู้จักไหมก้างอะก้าง พี่อยากเป็นก้างของพวกเขาหรือไงอะ
ก้างมันเกี่ยวอะไรกับการประคบน้ำแข็งวะ
โอ้ยกูไม่คุยกับมึงแล้วพี่
ร้องไห้ใส่หน้าแม่งเลยดีไหม จะได้เข้าใจสักทีว่าเขาต้องการจะสื่ออะไร ฟาร์ม ตอนนี้คนตัวเล็กนั่งยองๆอยู่กับพื้น ส่วนเขาก็นั่งอยู่บนเก้าอี้จึงสามารถเห็นมือสั่นๆที่กำลังบรรจงประคบน้ำแข็งตรงขากันได้ชัดเจน เขาเหลือบมองดวงตากลมสีแดงก่ำที่มีน้ำใสๆเอ่อคลออยู่เต็มหน่วย และเมื่อเห็นมันใกล้จะไหลรื้นจึงใช้ปลายนิ้วเกลี่ยออกอย่างเบามือ ตกลงใครเป็นคนเจ็บ เป็นแฮมสเตอร์ขี้แงสมกับฉายาที่เขาตั้งเอาไว้ให้จริงๆนั่นล่ะ
อย่าแซวเรานะ
เสียงหวานเถียงกลับ อาจเพราะมัวแต่โฟกัสกับการดูแลทิวอยู่จะไม่ได้ใส่ใจกับการกระทำของร่างสูง ครั้นเมื่อประคบน้ำแข็งเสร็จฟาร์มจะเงยหน้าขึ้นหา ถึงจะมีหลบสายตาตอนท้ายเพราะไม่ชินกับการมองหน้าทิวนานๆ แต่ก็ไม่ได้แสดงออกชัดจนมีพิรุธจนเกินไป
เราก็แค่ ไม่ชอบเห็นใครเจ็บตัวต่อหน้าเราเฉยๆ
โดยเฉพาะคนที่เขาขอให้ปลอดภัยตลอดการแข่งขันอย่างทิว พอมาเห็นอีกฝ่ายบาดเจ็บหัวใจมันก็เลยเหมือนถูกกระชากออก เขาไม่ชอบความรู้สึกนี้เลยสักนิด เราบอกแล้วไม่ได้เป็นหนักขนาดนั้น
แต่มันมุ่งแบบนี้ ทิวต้องเจ็บมากๆไม่ใช่เหรอ
ฟาร์ม
แล้วไหนจะตอนแข่งอีก ทำไมต้องฝืนตัวเองอะ
ทิวไม่เป็นไรจริงๆนะ เสียงทุ้มดูนุ่มนวลกว่าทุกที รั้งให้ฟาร์มชะงักไปเล็กน้อย ทิวยกยิ้มมุมปากเมื่ออีกฝ่ายนิ่งค้างเหมือนถูกสาป น้ำสีใสที่เตรียมจะไหลเรื่อนอีกและรอกเริ่มเหือดหาย ถึงกระนั้นคนตัวสูงก็ยังต้องเลื่อนปลายนิ้วไปเช็ดคราบน้ำตาที่เปื้อนอยู่ตรงแก้มใส ฮึบหน่อยฟาร์ม อยากให้ทิวเจ็บเพิ่มหรือไงถึงได้ร้องไม่หยุดเนี่ย
ทิว อย่าเล่นแบบนี้สิ
ทิวเล่นอะไร
ไม่แทนตัวเองแบบนี้
เพราะรู้ว่าตัวเองกำลังเสียงสั่นไม่ต่างจากอวัยวะตรงอกซ้ายจึงรีบประคองสติให้มั่น
เอาเหมือนเดิมอะ แทนตัวเองเหมือนเดิมนะ
ไม่ชอบ
ก็เปล่า
งั้นก็แปลว่าชอบเหรอ
ทิว
ฟาร์มเรียกคนตัวสูงเสียงยาวจนเจ้าของชื่อหลุดหัวเราะใบหน้างอแงระดับ10พาให้ทิวต้องเอื้อมมือขึ้นไปลูบอย่างปลอบโยนทว่าจังหวะที่จะผละมือออกไปกลับไม่ลืมเกลียผมหน้าม้าของฟาร์มเล่นด้วยและเท่านั้นแหละคนที่เพิ่งรวบรวมความกล้าจะสามารถสบตากับร่างสูงได้ก็หน้าเห่อร้อนขึ้นมาทันที
ทิว
ว่าไง มัวแต่เรียกเฉยๆแล้วทิวจะรู้ไหมว่าฟาร์มอยากได้อะไรอ่ะ
ไม่คุยด้วยแล้ว
ทางเลือกเดียวที่คิดออกคือหนีเท่านั้นเขาลุกพรวดขึ้นมาเพื่อเตรียมถอยไปตั้งหลักทว่าพอนึกได้ว่าตัวเองกำลังสนทนาอยู่กับคนขี้แกล้ง จึงหันกลับไปหาและพูดต่ออย่างลืมตัว
ฟาร์มจะไปเอาน้ำแข็งมาประคบให้นะห้ามเดินตามมาด้วย
ฟาร์ม
ห้ามเดินตามมาเด็ดขาดเลยนะ
พูดจบฟาร์มก็หมุนตัววิ่งดุกๆจากไปทันที ไม่ทันได้สังเกตเห็นประกายอ่อนโยนที่ฉายชัดอยู่ในดวงตาคู่ดุ ทิวมองตามคนที่เผลอแทนตัวเองด้วยชื่อ กระทั่งตอนอีกฝ่ายกำลังยืนรอเจ้าหน้าที่เอาน้ำแข็งมาให้เขาก็ยังวางจุดสนใจเอาไว้ที่เดิม มีหลายครั้งที่ฟาร์มหันมาหากันเหมือนไม่อยากปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวนานๆแต่พอเห็นว่าเขากำลังมองอยู่ เจ้าตัวก็ทำเป็นมองนกมองไม้แทนเขายิ้มขำกับท่าทีนั้นพลันครุ่นคิดถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่ถือวิสาสะไปถามความรู้สึกของฟาร์มเข้า เขาไม่ได้อยากถามเพื่อแกล้งเล่นหรือทำให้ฟาร์มรู้สึกไม่ดี และถึงแม้เมื่อครู่นี้เขาจะเดาว่าคำตอบของฟาร์มไม่ได้เป็นไปในทางลบ เขาก็ไม่คิดตีความไปเองว่าฟาร์มชอบเพราะยังไม่ได้ยินคำตอบที่ชัดเจนจากริมฝีปากเล็กๆนั่น อีกทั้งการที่ฟาร์มชิงลุกหนีไปก่อนแบบนั้น แต่ทิวชอบนะ เขาก็เลยไม่มีโอกาสได้บอกคำตอบของตัวเอง เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่6นะครับเป็นไง ทิวก็เริ่มแล้วดีเราอ่ะ ยังไงก็ฝากไปติดตามผลงานของคุณนักเขียน Blue_Lamp ด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะไปคอมเมนต์ด้วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ
ช่วงสนทนา5คอมเมนต์
ช่วงสนทนา5คอมเมนต์วันนี้ไปดูคอมเมนต์แรกกันเลยครับจากน้องปฐมนันนะ Morning วันศุกร์เฮียเบ้เราฟังนิยายจบแล้วลืมกดไลค์ซะงั้นต้องวนกลับมากดอีกรอบเนี่ยเพราะฟินกับสิ่งนี้ล้วนๆเราไม่ผิดนะเฮียเบ้ชอบความละมุนทิวฟาร์ม งั้นกดไลค์คลิปนี้ด้วยครับขอบคุณมาก ไปดูคอมเมนต์ที่2เลยจากน้องเลิฟเลิฟครับนะตอนนี้เป็นความรู้สึกของคนแอบชอบที่ไม่กล้าบอกกับคนไม่เคยแน่ใจในความรู้สึกของตัวเองสินะ ทำไมใจ คุณนักเขียนแต่งได้ดีนะครับ คนอ่านก็อ่านได้น่าฟังมากๆโมและโมโมไม่เชื่อครับโกหกโมหลอกลวงไปดูคอมเมนต์ที่3เลยจากน้อง FBI นะครับในที่สุดก็เจอเรื่องที่ใช่เรื่องได้ดีจริงๆเหรอแบบนี้ป่ะเขียนผิดนะเนี่ยเราอ่านแล้วงงเลยไปดูคอมเมนต์ที่4แล้วจากน้องธวัชชัยนะครับ โถโถเห็นเอ็นดูแฮมสเตอร์ตัวน้อยแบบแอบคลั่งรักเอาใจช่วยแฮมสเตอร์ตัวน้อยด้วยนะทุกคน เอาใจช่วยน้องฟาร์มนะครับสู้ๆไปดูคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วจากน้องพรทิพย์นะมาแล้วมาแล้วสวัสดีพี่เบ้ค่ะเมื่อเช้ามีคนแอบหนีเที่ยวไม่มาลงคลิปปล่อยทุกคนคอยเก้อเลยอะแต่ก็ให้อภัยนะงอนพี่เบ้ไม่ลงใช่ป่ะทุกคน
ไม่มีใครงอนหรอกนะ ใครงอนแล้วก็จะไม่ลงอีกวัน <laughs> จนกว่าจะหายงอน หายงอนแล้วก็ถึงจะลงนะครับ โอเค ตามนั้นคือจบนะ ทุกคนสามารถคอมเมนต์อะไรก็ได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ใครมีคำถามอยากถามอะไรหรืออยากยิงมุกอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ เดี๋ยววัฒนาเบ้จะส่ง5คอมเมนต์มาพูดคุยกันแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วัฒนาเบ้ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะจะไป
สวัสดีครับผมวัตนาเบ้ ซักผ้ายัง
ยัง
กินข้าวยัง
ยัง
อาบน้ำยัง
ยัง
จะนอนยัง
ยัง
ดูคลิปยัง
ยัง
กดไลค์ยัง
ยัง
กด sub ยัง
ยัง
กดดิ่งยัง
ยัง
จะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด